สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดธารน้ำใจช่วยเด็ก 9 ขวบเดินเท้าเปล่า 18 กิโลเมตรกลับบ้านฟังเรื่องราวสุดสะเทือนใจล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดพุทโธสัทธารามบ้านคำบอนตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีหลังจากทราบว่าน้องเบียร์ได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้แล้วพบกับเด็กชายวัฒนาหรือน้องเบียร์หนูน้อยเดินเท้าเปล่าสู้แดดกลับมาอยู่ที่วัดกับหลวงตาสมภารอายุ 73 ปีซึ่งเป็นปู่ของน้องเบียร์เรียบร้อยแล้วในโอกาสนี้นายสุกิจจากิจรักษาในอำเภอไชยวานพันตำรวจเอกรัฐพงษ์ชัยเพชรสงครามผู้กำกับสภ.ไชยวานและเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดอุดรธานีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีเดินทางมาเยี่ยมน้องเบียร์พร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งและเสื้อผ้าที่มีผู้ใจบุญบริจาคส่งมาให้โดยผ่านเพจสภ.ไชยวานนำมามอบให้กับน้องเบียร์ด้วยโดยเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและพม.ได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลวงตาสมภารและเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมจะให้การช่วยเหลือน้องเบียร์ต่อไปส่วนน้องเบียร์บอกกับผู้สื่อข่าวอย่างไร้เดียงสาว่าเมื่อวานผมเดินกลับบ้านเพราะอยากไปเล่นกับเพื่อนอยู่ที่วัดไม่มีเพื่อนเล่นเจอพี่ตำรวจใจดีพาไปส่งถึงบ้านแถมเอาเงินให้ผม100 บาทซื้อรองเท้าผมมีรองเท้าอยู่เงิน100 บาทผมก็เก็บเอาไว้พอตำรวจไปส่งที่บ้านผมก็เล่าความจริงให้ฟังว่าผมนอนที่บ้านคนเดียวไม่กล้ากลับไปหาพ่อเพราะพ่อทำร้ายอยากให้ผมเลี้ยงน้องอีก2 คนตอนที่เปิดโรงเรียนผมต้องแอบไปแต่เช้าเพราะอยากไปเรียนหนังสือแต่พ่อไม่อยากให้ผมไปเรียนผมอยากเรียนหนังสือสูงๆโตขึ้นผมอยากเป็นนักฟุตบอลผมไม่กล้าไปหาพ่อเพราะพ่อทำร้ายผมพ่อไม่รักผมเงินที่ผมใช้ผมก็รับจ้างหาเอาขณะที่ผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้มีผู้ใจบุญเอาสิ่งของและเงินมามอบให้แต่น้องเบียร์บอกว่าผมไม่อยากได้อะไรหากผมอยากได้ผมจะหาเงินไปซื้อเอาตอนท้ายน้องเบียร์บอกว่าตอนนี้ผมไม่อยากไปอยู่กับพ่อพ่อจะฆ่าบักลาผมอยากจะอยู่กับหลวงตาครับน้องเบียร์กล่าวตอนท้ายด้วยน้ำตาคลอหลวงตาสมภารซึ่งเป็นปู่ของน้องเบียร์บอกว่าอาตมาเพิ่งบวชได้3 ปีแต่ก่อนก็เป็นฆราวาสเพิ่งรับหลานคือน้องเบียร์มาอยู่ด้วยเมื่อไม่กี่วันมานี้เพราะเป็นช่วงปิดเทอมแต่เมื่อวานหลานจะไปเล่นน้ำในหนองน้ำในวัดเลยดุด่าไม่ให้ไปเล่นเพราะกลัวจมน้ำจากนั้นก็ไม่เห็นหลานอีกเลยจนเมื่อคืนวานนี้ผู้ใหญ่บ้านมาส่งที่วัดบอกว่าหลานเดินกลับบ้านมีตำรวจมาช่วยสำหรับน้องเบียร์เป็นลูกของลูกชายคือนายแชมป์แต่เขาไปได้ภรรยาใหม่เลยไม่สนใจลูกชายคนนี้เท่าที่รู้นายแชมป์ลูกชายไม่อยากให้น้องเบียร์ไปโรงเรียนอยากจะให้ดูแลน้องๆอีก2 คนแต่น้องเบียร์เขาไม่กล้าอยู่กับพ่อเพราะบางครั้งถูกพ่อทำร้ายร่างกายและตัวเขาก็อยากไปโรงเรียนจนบางครั้งต้องแอบย่องไปโรงเรียนพอเลิกเรียนก็ไม่กลับบ้านไปนอนที่บ้านร้างนอนคนเดียวเรื่องนี้อาตมาก็รู้มาโดยตลอดและพ่อก็ไม่ได้สนใจลูกด้วยคงให้หลานไปอยู่กับลูกชายไม่ได้อีกแล้วเพราะเขาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วจริงๆแล้วอนุบาลเขาได้เรียนหนังสือ แต่ตอนนี้ไม่รู้ได้เรียนหรือเปล่าอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือก็ได้เพียงบางตัวเท่านั้นทางด้านพันตำรวจเอกรัฐพลชัยเพ็งสงครามผอ.สภ.ชัยวานเปิดเผยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของเราพบเด็กวัยเพียง9 ขวบเดินเท้าเปล่าริมถนนท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดจึงพาไปส่งที่บ้านเมื่อสอบถามเรื่องราวเบื้องต้นทราบว่าพ่อแม่แยกทางกันพ่อไม่ค่อยสนใจลูกและจากประวัติพบว่าพ่อเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยวันนี้ทางผมพร้อมด้วยนายอำเภอและเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและเจ้าหน้าที่จากพม.มาเยี่ยมสอบถามจากหลวงตาที่เป็นปู่แท้ๆของเด็กก็ทราบว่าพ่อของน้องคนนี้เป็นลูกชายไม่ค่อยสนใจลูกชายคนนี้เท่าไหร่หลังจากไปได้ภรรยาใหม่และมีลูกเพิ่มอีก2 คนและเมื่อฟังดูเรื่องราวแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจน้องเขาเป็นเด็กดีที่ใฝ่เรียนนิสัยดีไม่มีเรื่องลักเล็กขโมยน้อยและน้องเขาอยากไปโรงเรียนแต่พ่อไม่ให้ไปตัวน้องเองต้องแอบย่องพ่อไปตั้งแต่เช้าๆเพื่อให้ได้ไปโรงเรียนจากนั้นก็ไม่กลับมาบ้านไปนอนที่บ้านที่ไม่มีคนอยู่เพียงลำพังคนเดียวเป็นภาพที่น่าสงสารมากๆลึกๆแล้วน้องเขาอยากไปโรงเรียนแต่ด้วยสภาพครอบครัวที่พ่อไม่อยากให้ไปอยากจะให้ดูแลน้องๆอีก2 คนทำให้น้องเบียร์ต้องขาดโอกาสทางการศึกษาเบื้องต้นหลวงตาที่เป็นปู่จะขอเลี้ยงน้องอยู่ที่วัดและจะทำเรื่องให้มาเรียนที่โรงเรียนใกล้ๆก็คือโรงเรียนบ้านคำบอนโดยในช่วงเปิดเทอมใหม่นี้ตนเองก็จะซื้อรถจักรยานไว้ให้น้องเบียร์สักคันเพื่อจะได้ปั่นไปโรงเรียนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ